สวัสดีค่ะมาพบกับช่องน้องซิงเกิ้ลหนึ่งแล้ววันนี้จะมาซื้อกล่องสุ่มต้าเชียงเจียกันนะคะทุกคนดูนี่ ราคา5,000 บาทนะคะเก็บคิดตังค์ก่อน 4,000 5,000โอเค จ่ายก่อน หยิบมาเลย กล่องสุ่มต้าเชียงเจียโหทุกคน มาแกะกันเลย เหลือตั้ง 3,000 บาท แล้ววันนี้ เว้ย กล่องสุ่มต้าเชียงเจียนะ ได้ นี่ทุกคน อันนี้ที่วาง กล่องสุ่มต้าเชียงเจียว สีซีคริตคือสีดำนะคะทุกคนนี่ ดีใจมากเลยค่ะอันละ 5,000 กล่องละ 5,000 บาท กล่องสุ่มต้าเชียงเจียวหายากยิ่งกว่าลาบูบูกับ ไคเบบี้ค่ะทุกคน หายากมาก เราต้องไปซื้อ ที่ประเทศฟอบทับปิก้าเลยนะคะทุกคน เราเล่นเราไปซื้อที่ ตลาด ไม่ เราสั่งซื้อจาก ไม่ เราพูดผิด ขออภัยด้วยค่ะเราพูดผิด เราไปซื้อมาจาก ร้านค้านะคะทุกคนอันกล่องละ 5,000 บาท ลาบูบูกับไคเบบี้ก็ ไม่มีราคาไหนเท่านี้แล้วค่ะยกเว้นลาบูบูยกแพ็ค นี่กล่องมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะอันนี้เขาเขียนมาเป็น ตาเชิงเจียว มาเปิดดูกันเลยนะคะ โอ้ เป็นซองแบบนี้นะทุกคน สุ่ม นะ มาสุ่ม นี่คำสุ่ม แล้วซองหายไปไหนวะ อันนี้ไง ได้สี อะไรวะ แป๊บนึงนะทุกคน ได้สีอะไรอ่ะ ลุ้นมันที่นี่เลย เราได้สี ให้ทุกคนดูก่อนเราได้สีอะไร สีอะไร ได้สีอะไร เนี่ยได้สีอะไร สีอะไรคะ เราได้สีอะไร ฮะสี สีฟ้า สีเนื้อ สีน้ำเงินหรือว่าสีชมพูหรือว่าสี secret ได้สีฟ้านะคะทุกคนน่ารักมากเลย bye bye อย่าลืมกดติดตามเราด้วยนะ